สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aliz Club ค่ะ มาฟังเรื่องราวผ่านความหมายจากไพ่กันนะคะ Topic Random วันนี้คือ ทำไมคุณถึงได้ดีกว่าคนอื่น ขอบคุณสำหรับทุกๆการ support นะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากด้วยนะ พร้อมแล้วขออนุญาตเช็คพลังงานนิดนึงนะคะ เราจะหยิบตัวอักษร 7 ตัวเนาะ ตัวอักษร 7 ตัวนี้จะเกี่ยวข้องอะไรบางอย่างกับคุณได้นะคะ ได้กี่ตัวแล้วนี่ 6 เนาะ ขาดอีก 1 ตัวเป็น 7 U M Y H เหมือนมีใครอยากคุยกับคุณแต่เขาไม่กล้าทัก T I แล้วก็ Q <laughs> เหมือนกลัวโดนตอกกลับหรืออะไรสักอย่าง เหมือนทำความผิดแล้วแบบ <laughs> ต้องโดนแน่ๆเลย ทำไมคุณถึงได้ดีกว่าคนอื่นเนาะ Six of Cups โห ใบแรกก็ละมุนใจมาเลยเนาะ Six of Cups โอ้ ขอโทษค่ะ Six of Pentacles ละมุนใจมาก ดูนานเลยเนาะ นานพอความรู้สึกพี่ไพ่เขาให้ความรู้สึกเย็นเย็น เย็น เย็นอกเย็นใจ คุณมีพลังงานที่ อบอุ่นนะคะ อบอุ่นแล้วก็ มันเป็นพลังงานความสุขที่ไม่ได้อาศัยไม่ได้พึ่งอะไรคนอื่นมากมายนะคะ เป็นคนที่รักการให้ รักการทำบุญนะคะ เป็นพลังงานที่บางทีมันดูเหมือนเรื่อยๆเอื่อยๆนะ ดูเหมือนจะไม่น่ามีอะไรแต่มันมีรายละเอียดอยู่ในนั้นเยอะนะคะ เรารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ เวลาใช้ชีวิตอะคุณจะมองเกมยาว มองเกมยาวในความหมายก็คือในทุกขณะจิต ในทุกขั้นตอน ในทุกก้าวย่างของชีวิตของคุณอะ คุณค่อนข้างทำด้วยความ ระมัดระวังนะคะ คุณจะไม่ได้เป็นคนที่ใจเร็วด่วนได้ คุณจะไม่เป็นคนที่ ยอมทำอะไรง่ายๆสบายๆบน ความทุกข์ของคนอื่น คุณเป็นคนที่แบบ จะทำก่อนที่จะทำอะไรอะมักจะคิดถึงใครหลายๆคน บางทีบางครั้งอะคนที่คิดถึงเป็นคนสุดท้ายอะคือตัวคุณด้วยซ้ำ ถ้า มองย้อนกลับไปอะ ไม่ได้เพิ่งมาเป็นคนแบบนี้นะ น่าจะเป็นคนลักษณะแบบนี้มานานแล้ว คือแบบ ถ้าตั้งแต่เล็กเลยอะก็น่าจะต้องเป็นคนที่แบบ คอยดูแลบ้าน พ่อแม่ไปทำงานอะไรเงี้ยค่ะ เป็นคนที่แบบเป็นทีม support ทีมสนับสนุนน่ะ ทำให้ชีวิตคนอื่นน่ะเขาใช้ชีวิตง่ายขึ้น สมมุติว่าตัวคุณเป็นลูกอะ พ่อแม่สามารถแบบออกไปทำงานโดยกลับมาที่บ้านเนี่ยโหบ้านช่องเรียบร้อยนะคะ ดูแลให้ไม่ขาดตกบกพร่อง หรือว่า ในวัยเด็กอะ ก็น่าจะดูแลตัวเองได้ดีเพียงพอ คือแบบ ไม่น่าจะเป็นคนที่ สร้างปัญหาให้กับพ่อแม่ เพราะเหมือนจะทำอะไรก็จะคิดน่ะ จะคิดก่อนว่าทำสิ่งนี้ใครเดือดร้อน ยิ่งถ้าเป็นตอนเด็กๆก็จะห่วงว่าพ่อแม่จะเดือดร้อนไหม ญาติพี่น้องจะเดือดร้อนไหม แต่โตมาก็ใช่ว่าจะหยุดนะ ยิ่งถ้าโตมามีฟงมีแฟนมีครอบครัวเนี่ย ก็จะคิดเผื่อคนอื่นไปอีก ทำแบบนี้ มันจะดีกับครอบครัวเราไหม มันจะดีกับลูกเราหรือเปล่านะคะ เป็นคนที่ มีความเมตตาสูง สูงมากๆ สูงมากพอที่จะสามารถ ทำสิ่งดีๆให้กับคนอื่นได้แทบจะตลอดเวลา คือเหมือนแบบ หายใจเข้าหายใจออก คือแบบ อยากให้มันเป็นบุญกุศลทั้งหมดเลยอะ อยากที่จะ พยายาม รักษาความดี รักษา เป้าหมายอะไรบางอย่างในชีวิตอะ เรารักษาไว้ด้วยชีวิตนะ ไม่ใช่แค่แบบว่า โอ้ พูดสวยๆเฉยๆ ฉันเป็นคนดีอะไรอย่างเงี้ย แล้วติดดีอะไรอย่างเงี้ย เราต้องประกาศตัวว่าเป็นคนดีไม่ใช่นะ ลักษณะของคุณอะ เราว่าส่วนใหญ่ของชีวิตอะ น่าจะเป็นคนที่ปิดทองหลังพระด้วยซ้ำไป ชอบปิดทองหลังพระ ต่อให้มีใครพยายามเข้ามายุแหย่ชีวิตคุณ ต่อให้ คือถ้ายุแหย่ในเรื่องปลุกปั่นในเรื่องของทำให้คุณหัวเสียเนี่ย โอกาสแตะต้องคุณน้อยมาก ทำได้น้อยมาก ถ้าใครคิดว่าจะมาทำตัวร้ายกาจจะมาทำตัวเกรี้ยวกราด แล้วจะทำให้คุณแสดงความไม่น่ารักออกมา คนเหล่านั้นจะต้องอกหัก เพราะเขาจะไม่ได้อะไรกลับไปเลย คุณจะไม่ได้ลุกขึ้นมากรีดร้องเหมือนอย่างที่เขาอยากเห็น เขาอาจจะดูหนังดูโทรทัศน์มากเกินไป ดูหนังหลังข่าวมากเกินไปนะคะ ในขณะเดียวกัน ถ้าคุณทำงานนะคะ คุณก็จะเป็นคนที่อุทิศงาน ทำงานด้วยหัวใจจริงๆ จะไม่ได้ทำงาน เพราะตำแหน่ง หรือว่าเงินเดือน คือมันก็ทำนั่นแหละ แต่คือแบบว่า ไม่ใช่ว่า อ๋อ ฉันทำบริษัทนี้ให้ฉันแค่ 20,000 ก็ กินข้าวนานๆหน่อยแล้วกัน อะไรอย่างเงี้ย หรือว่า เช็คเมลนานๆหน่อย คือกินเวลาไปเรื่อยๆ อะไรอย่างเงี้ย ก็จะไม่ใช่คนที่ เอาเปรียบบริษัท หรือในที่ทำงานของตัวเองแบบนั้นนะคะ คือถ้าเข้าสู่ในโหมดทำงานอะ คุณก็จะจริงจังของคุณเต็มที่นั่นแหละ ทำจนบางทีทำเยอะเกินไปด้วยซ้ำอะ ทำจนหามรุ่งหามค่ำ หรือว่าทำจนแบบว่า ถ้ามันมีถ้วยรางวัลอะ คุณน่าจะได้ถ้วยรางวัลเต็มบ้านไปหมดแล้วล่ะเนาะ แบบพนักงานดีเด่นอะไรอย่างเงี้ย พนักงานแห่งปีนะคะ น่าจะเป็นคนที่ เก็บกวาด รางวัลโดยที่ไม่จำเป็นต้องแบ่งใครเลยนะ รักในสิ่งที่ตัวเองทำมากๆ แล้วก็ความพึ่งพาตัวเองของคุณนะสูงสูง คือเหมือนแบบความรับผิดชอบดีจริงๆ ดีชนิดที่ว่าต่อให้ใครไม่ทำฉันก็จะทำอยู่ดีนะคะ โปรเจกต์จะยากขนาดไหนก็ไม่หวั่น ชีวิตจะ มีปัญหาอะไรใดๆ ฉันก็จะสู้ต่อไป สู้ในแบบของฉันนี่แหละ สู้ในวิถีทางของฉันนี่แหละ สู้ไปโดยที่บางทีบางครั้งก็ไม่รู้ด้วยนะว่า ชีวิตมันจะระหกระเหินขนาดไหน ชีวิตมันจะพา ตัวคุณให้เจอกับอะไรอะ แต่ข้อดีก็คือด้วยความที่เป็นคนใจสู้ ด้วยความที่คุณมีความมุ่งมั่น แล้วก็ ใช้ชีวิตประหนึ่งว่าอุทิศเพื่อคนอื่นเนี่ย มันทำให้ความทุกข์ เวลามันพัดผ่านเข้ามา มันจะกลายเป็นขั้นบันไดทำให้คุณเติบโต ในขณะที่คนอื่นอาจจะกรีดร้องเวลาแบบชีวิตเจอปัญหา หรือว่าเหนื่อยมากๆ หรือว่าไม่ไหว หรือว่าไปต่อไม่ได้ คุณจะไปต่อได้เสมอ คุณจะไปแบบว่า เหมือนไปแบบมึนๆอะนะ คือไม่รู้หรอกว่ามันยังไงอะ แต่แบบรู้ว่าจะไป รู้ว่าจะสู้ อยากให้ชีวิตมัน move on อยากให้ชีวิตมันเดินต่อนะคะ ไม่ได้สนใจเลยว่า ไม่ได้รู้สึกน้อยใจในโชคชะตา ไม่ได้สนใจว่าทำไมฉันจะต้องเป็นคนที่เจออะไรแบบนี้ด้วย คุณก็ตั้งหน้าตั้งตาใช้ชีวิตของคุณต่อไปนะคะ โดยส่วนใหญ่แล้วอะ เกือบจะทุกครั้งอะคุณจะมีปัจจัยเป็นคนภายนอกที่ทำให้คุณเดินหน้าต่อได้เสมอ บางคนอาจจะมีคุณพ่อคุณแม่อยู่ในใจ บางคนอาจจะมีลูก อาจจะมีใครสักคนอะ มีใครสักคนอยู่ในใจที่แบบ เหมือนเป็นแรง แรงหนึ่งอะที่ ทำให้คุณลุกขึ้นสู้ได้ทุกๆครั้ง ไม่ว่าชีวิตของคุณจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม แล้วก็ ด้วยความที่ไม่หวาดหวั่น เนาะ ไม่หวาดหวั่นกับปัญหา จักรวาลจะจัด challenge แบบไหนมาให้ก็ไม่เคยย่อท้อนะคะ มันก็เลยกลายเป็นลูกรักของพระเจ้าไปในที่สุดนะคะ ใช่ไหม ลองนึกดูสิ ฉันส่งโจทย์ไปให้เด็กคนนี้มันก็ไม่ถอยเลยเว้ย มันก็พยายามหาทางมันไปจนได้อะไรอย่างเงี้ย มันน่าเอ็นดูนะ เรารู้สึกว่าจักรวาลเขารู้สึกแบบนี้นะคะ มันน่าเอ็นดูจริงๆไอ้เด็กคนนี้ ไม่งอแง ไม่เวียง ไม่ หยุมหัวใคร ไม่กรีดร้องนะคะ มันดูแล้วมันน่าสนับสนุนเนาะ เราจะอยากสนับสนุนใครคะ ระหว่างคนที่แบบโดนนิดหน่อยก็โอ๊ยกับอีกคนนึงว่าโหสู้เอาสู้เอาเนาะ เราก็จะอยากสนับสนุนคนที่พยายามจะสู้นั่นแหละ ใช่ไหม เพราะว่าการต่อสู้มันไม่ง่ายไง แล้วก็คนที่ทำสิ่งยากๆมันมีน้อย มันถึงสมควรยิ่งนักที่เขาจะต้องได้รับสิ่งดีๆในชีวิต โอ้นี่ไง พูดถึงลูกรักพระเจ้า พระเจ้าก็มานะคะ The Hierophant นะ มาถูกทางแล้วจริงๆ คุณมีแสงสว่างอะไรบางอย่างในหัวใจของคุณจริงๆนะ มีแบบ ไม่รู้ว่ารู้ตัวหรือเปล่าด้วย แต่ว่า ทุกๆครั้งไม่ว่าชีวิตคุณจะตกหลุมหัวทิ่มหัวตำอะไรยังไงนะ คุณจะมีทางไปของคุณเสมอเลย มันจะมีเสียง มันจะมีนู่นนี่นั่น มันจะมีอะไรมาแบบเหมือนมาช่วยมาผลัก มาดันนะ แต่บอกว่าที่เขามาเพราะคุณตั้งใจดีนะ ข้างบนเขาเห็นเจตนาดีของคุณนะ เขาเห็นความพยายาม เขาเห็นความสม่ำเสมอ นะคะ เขาก็จะส่งตัวช่วยมาแบบนี้แหละ แล้วเขาก็รู้ด้วยว่าคุณน่ะมีความสามารถมากพอ มีความเก่งกาจมากพอ ที่เขาจะให้อาวุธกับคุณได้ เขาจะปั้นคุณได้ เขาจะเสกสรร เขาจะทำให้คุณ มีความสามารถเหนือคนอื่นก็ได้นะคะ แต่ว่ามันอาจจะมาในรูปแบบของ challenge หรือว่าปัญหาต่างๆที่คุณได้เจอในชีวิต เรามองว่าคุณเป็นคนที่ว่านอนสอนง่ายด้วยนะ ว่านอนสอนง่ายไม่ใช่แบบใครพูดอะไรก็ค่ะค่ะค่ะหมดเนาะ แต่คือแบบ เป็นเด็กที่รักดีอ่ะ เป็นคนที่รักดีนะคะ ใครบอกนิดผู้ใหญ่บอกหน่อย หรือว่าใครมาหนุนคุณสักนิดน่ะ คุณจะไปได้ไกลมากๆเลย เพราะเจตนามันดี มันเหมือนกับ ตัวคุณมีเข็มทิศที่งดงามอยู่ในตัวเองอยู่แล้วอะแค่รอคลื่นลมที่เหมาะสมเท่านั้นเองนะคะ หรือว่าเปรียบได้ว่าคุณเป็นเหมือนดินที่มันอุดมสมบูรณ์อะ อุดมสมบูรณ์มากชนิดที่ว่าหยอดเมล็ดพันธุ์อะไรไปก็งดงาม แล้วก็จะให้ผลผลิตที่ดีมาก แต่จะต้องใช้เวลาสักนิดนึง ไม่ใช่ว่าหยอดวันนี้แล้วพรุ่งนี้พุ่งพรวดไปเลยนะคะ จะต้องใช้เวลาสักหน่อยนึง ในท้ายที่สุดเนาะ บทสรุปเรารู้สึกว่านอกจากจิตใจที่ แข็งแกร่งเนาะ มีความกล้าหาญชาญชัย มีความอดทนมุมานะสุดๆ แล้วก็ ความเมตตาธรรมที่ค้ำจุนในใจของคุณอะทำให้คุณได้พบกับครูบาอาจารย์ที่เมตตาคุณด้วยเนาะ มาเป็นแรงสนับสนุนให้คุณ สิ่งนี้แหละคำสอนที่คุณรับฟังท่านมานะคะ เอาไปใส่แล้วก็เอาไปใส่ใจแล้วก็เอามาปฏิบัติสิ่งเหล่านี้นะคะ ช่วย เป็นทั้งแรงหนุน เป็นทั้งแรงผลักดัน เป็นทั้งวิชาที่ทำให้คุณได้ติดตัวของคุณ ตลอดไปไม่ว่าคุณจะผจญเจอกับ อะไรก็ตาม คุณก็จะมีที่ทางที่ไป และจะเป็นที่ทางที่ดีขึ้นเสมอๆ ให้คุณรู้ไว้เลยว่า ในเส้นทางที่คุณเดินนะ ถ้าคุณหันกลับมาคุณจะตกใจมากเลย คุณจะพบว่า เหมือนคุณเป็นคนที่เบิกทางสว่างให้กับคนอื่นๆน่ะ มันเหมือนเป็นเส้นทางที่คุณเดินมันอาจจะแบบมีคนจำนวนน้อยที่สามารถไปถึงได้ แต่คุณสามารถเข้าถึงนะคะ ด้วยสติปัญญาด้วยไหวพริบด้วยบุญบารมีอะไรก็ตามแต่ที่คุณมี คุณเป็นเหมือน คนที่นำให้คนอื่นไปได้ดีไปด้วยนะคะ ไม่ได้แบบว่า ไปดีไปคนเดียวแล้วไปเลยเนาะ ไม่หันกลับมาเลย ความน่ารักของคุณก็คือพอไปได้ดีแล้วก็หันกลับมาช่วยเหลือ คนที่อยู่ข้างหลังเป็นจำนวนมากนะคะ บุญกุศลที่คุณได้ทำไว้กับคนอื่นๆนะ ได้ช่วยเหลือใครไม่ว่าจะ โดยบังเอิญ โดยตั้งใจ โดยบุพเพหรืออะไรก็ตามอะค่ะ สิ่งเหล่านี้มันเหมือนกับ มันก็เป็นคำสรรเสริญเนาะ ที่ใครสักคนเขาเคยได้รับความช่วยเหลือจากคุณนะคะ เขาก็อธิษฐานให้คุณมีชีวิตอยู่ดีอะ อยู่ร่มเย็นเป็นสุข อยู่รอดปลอดภัยนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกบุญหนึ่งที่แบบเป็นแรงเติมแรงผลักดันที่ทำให้คุณได้ดีมีชัยกว่าคนอื่นนะคะ ค่ะ นี่ก็คือคำตอบของ Random คลิปนี้เนาะ ขอบคุณที่รับฟังนะคะ รับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข ถ้าไม่ใช่ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะ หวังว่าคงจะได้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สุขกายสุขใจนะ บาย